โอ้ยดีทั้งคู่เว้ย เอามาวัดกันกลางเส้น ดีทั้งคู่
น้ำเงินออกไม่ค่อยดีเว้ย
เออ ฝั่งโน้นเสียงมัน
น้ำเงินมันออกไม่ค่อยดี
นะนิดนึง มึงโดนรอบนี้ก็จบแล้ว ไปลุ้นเจ็ดนะ ออกหลังเขาอีก
โอ้โห
ออกหลังเขาอีกโดนเลยมึง
ฝั่งน้ำเงินออกช้า
ก็ใช่ไงออกหลังเขาอีก ฝั่งโน้น ไล่ทันหรือเปล่าคะนั้นล่ะนายกอ่ะ ไอเอออกดีว่ะ ขาวนำเว้ย เออเอออกดีแต่โดน ยิ่งร้อนยิ่งวิ่งเว้ยเฮ้ย เอมาเว้ย
อ๋อติดแล้ว
เหมือนเดิมแจ็คออกก่อนเหมือนเดิม
มาแล้วมาแล้ว
แจ็คแม่งแม่น
มาแล้วมาแล้ว
แต่ว่าอ่านน้ำเงินโดน ออกก่อนจะโดนแล้วล่ะ โดนออกก่อนจะโดน แจ็คออกก่อนแจ็คแม่นนะ นำมาด้วย โดนว่ะโดนขึ้นว่ะเฮ้ยแจ็คโดนว่ะ เฮ้ยดันดันดันเฮ้ยแจ็คดันไม่ทันว่ะ
เสียงไม่ยังเบิ้ลอยู่เลยที่น้ำขาวนะ เบิ้ลแล้ว นี่เบิ้ลไปไหนวะ ต้องดูน้ำไอ้เฮียฟังเสียงแล้วเสียงมาช้าสายเลย
นี่อ้วนผอมป่ะเสียงมันสูงเนี่ย
โอ้โหล้ำล้นฟาดปึ้งเลย
ลมตีเข้านี่แล้วเข้าแล้ว เข้าแล้ว
เย็บหนี เย็บถอยหลัง ปึ้ง รีบลงมา เหี้ยกดไม่หยุด
โอ้โหหมอกมาก่อนเลย ขึ้นไปวะ
แดงเว้ย
น้ำเงินเด้ น้ำเงินเด้โอ้โหหายเลย ไป
ก็เหมือนเสียวไอ้เหี้ย